สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับกีตาร์ราคาถูกเล่นได้จริง งบไม่เกิน 1,000 บาท ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเพื่อนๆกำลังจะฝึกหัดเล่นกีตาร์อยู่หรือเปล่าครับ ในปัจจุบันกีตาร์ถูกลงมากเลย แล้วก็คุณภาพก็ดีขึ้นมากๆเลยครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะฝึกเล่น ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกีตาร์ราคาแพงมากก็ได้ครับ หรือใครมีงบประมาณจำกัด แต่อยากจะลองฝึกเล่นกีตาร์ก็สามารถหาซื้อกีตาร์ราคาถูกมาเล่นได้ครับและในปัจจุบันกีตาร์ราคาถูกในงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทที่สามารถเล่นได้จริง มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ ซึ่งเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้เล่นจริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับกีตาร์ราคาถูก ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกีต้าร์โปร่งราคาถูกก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับและในปัจจุบันกีต้าร์โปร่งราคาถูกสำหรับฝึกเล่น มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับกีต้าร์โปร่งราคาถูกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 10 กวีกีต้าร์โปร่งมีขนาด 38 นิ้วเสียงดี ราคาประหยัดเหมาะสำหรับคนรักดนตรี นักเรียนและผู้เริ่มต้นเล่นกีตาร์ ตัวกีตาร์ทำจากไม้อย่างดี ด้านหลังและด้านข้างทำจากไม้เบสวูด ส่วนคอทำจากไม้มะฮอกกานี แผงทำจากไม้เบสวูด ลูกบิดกีตาร์ทำจากโลหะ ด้วยโครงสร้างจากไม้ทำให้มีคุณภาพเสียงที่สว่าง ดังกังวาน ไปฟังเสียงกันครับ ราคาอยู่ที่ 585 บาท อันดับ 9 คาบาทกีต้าร์โปร่งเป็นอีกหนึ่งกีตาร์ที่ขายดี ราคาประหยัดขนาด 38 นิ้วเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการฝึกเล่น มีให้เลือกหลายสีตามชอบ ผลิตจากไม้ที่ได้รับการคัดสรรคุณภาพเป็นอย่างดี และใช้ไม้เดียวกันในการผลิตด้านหน้าและด้านหลังกีตาร์ให้เสียงไพเราะคุณภาพสูง เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้น หัดเล่นกีตาร์นักเรียนนักศึกษาใช้ในการฝึกซ้อมได้อย่างสบายเลยครับ ไปฟังเสียงกัน ราคาอยู่ที่ 429 บาท อันดับ 8 แบนซิตกีต้าร์โปร่งครับเป็นกีต้าร์โปร่งคุณภาพดีมาตรฐานราคาประหยัดยอดขายสูงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยสีสันสวยงามตัวกีตาร์ผลิตจากแผ่นไม้ basswood เป็นไม้ที่นิยมทำกีต้าร์มีเนื้อไม้ใสมีความหนาแน่นของไม้สูงให้โทนเสียงที่สดใสแข็งแรงทนทานและมีความละเอียดอ่อนสูงตัวกีตาร์พกพาสะดวกมีให้เลือกหลากหลายสีครับไปฟังเสียงกันครับ ราคาอยู่ที่ 519 บาท อันดับ 7 กีตาร์ Access กีตาร์คลาสสิกครับบอกเลยว่าเป็นกีตาร์คลาสสิกที่ราคาย่อมเยาที่สุดเล่นได้จริงออกแบบมาสำหรับนักเรียนและผู้เริ่มต้นคุณภาพเสียงดีนุ่มกังวานใสด้านหลังและด้านข้างทำจากไม้ basswood เกรด A เคลือบเมลามินเพื่อการใช้งานที่หลากหลายผิวมันวาวเงางามดูหรูหราคลาสสิกและดูมีสไตล์มากๆครับไปฟังเสียงกัน ราคาอยู่ที่ 719 บาท อันดับ 6 คาบาทกีต้าร์โปร่ง 41 นิ้วครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นขนาดใหญ่จัมโบ้ให้เสียงดังหนักแน่นกังวานใสเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการฝึกเล่นมีให้เลือกหลากหลายสีตามชอบใจผลิตจากไม้เนื้อแข็งอย่างดีโดยการใช้ไม้เดียวกันในการผลิตกีตาร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังมีความแข็งแรงทนทานสูงครับไปฟังเสียงกัน ราคาอยู่ที่ 729 บาท อันดับ 5 กีตาร์ Access กีต้าร์โปร่ง 38 นิ้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นขายดีของร้านนี้ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนักเรียนนักศึกษา มีระยะห่างสายต่ำสายนุ่ม ไม่เจ็บมือเวลากด ตัวกีตาร์ทำจากไม้คุณภาพสูง โดยด้านหลังและด้านข้างทำจากไม้ basswood ระดับพรีเมียม ให้เสียงที่สดใสดังกังวาน พื้นผิวกีตาร์สวยงาม มันวาว แข็งแรงทนทานคุณภาพสูง ลูกบิดโครเมียมหรูหราแข็งแรง และยังสามารถปรับความสูงของคอกีตาร์ได้อีกด้วยครับ ไปฟังเสียงกัน ราคาอยู่ที่ 708 บาท อันดับ 4 คชากีต้าร์โปร่งครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีคุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตโดยช่างกีตาร์ที่มากประสบการณ์ วัสดุคัดสรรมาอย่างดีและพิถีพิถัน โดยกีตาร์ทำจากไม้ basswood ทำให้เป็นกีตาร์ที่เสียงดีไพเราะเสียงดังกังวาน touching ถูกปรับแต่งมาให้เล่นง่ายไม่เจ็บมือ ลูกบิดแข็งแรง ล็อกสายแน่นเสียงไม่เพี้ยน ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับผู้เล่นทุกระดับไปฟังเสียงกันครับ ราคาอยู่ที่ 699 บาท อันดับ 3 Martin Lee รุ่น ML 38CG กีต้าร์โปร่งไฟฟ้า ครับ คราวนี้มาถึงตากีต้าร์โปร่งไฟฟ้า ที่ราคาประหยัดสุดๆ เล่นได้จริงและมียอดขายสูง ก็ต้องยกให้ Martin Lee รุ่นนี้เลยครับ เพราะมาพร้อมกับคุณภาพเสียงที่ดีเกินราคา กีต้าร์ทำจากไม้ basswood งานสวยโชว์ลายไม้ งานคุณภาพดี คอเล็กเล่นง่าย เหมาะสำหรับการฝึกหัดจับให้คล่องมือ มีให้เลือกถึง 5 สี ไปฟังเสียงกันครับ ราคาอยู่ที่ 1,220 บาท อันดับ 2 กีตาร์ Access กีต้าร์โปร่ง 41 นิ้ว เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี คุณภาพสูงจากแบรนด์นี้ ตัวกีตาร์ถูกผลิตโดยช่างกีตาร์ที่มากประสบการณ์ เสียงดี touching ถูกปรับแต่งมาให้เล่นง่าย เหมาะสำหรับผู้ฝึกหัดเล่น พัฒนาทักษะเบื้องต้น วัสดุใช้ไม้ basswood แข็งแรงทนทานและเสียงดี ลูกบิดเหล็กแข็งแรงล็อกสายแน่นไม่เพี้ยน มีให้เลือกด้วยกัน 3 สี ไปฟังเสียงกันครับ ราคาอยู่ที่ 1,155 บาท อันดับหนึ่งได้แก่ Diduo กีตาร์โปร่งครับเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆ คุณภาพระดับมาตรฐาน เหมาะกับการฝึกหัดฝึกเล่น ตีคอร์ดได้เสียงไพเราะ ผลิตจากไม้ลามิเนตอย่างดี แข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างยาวนาน ลูกบิดแข็งแรงทนทานเสียงไม่เพี้ยน นับเป็นอีกรุ่นที่น่าเล่นมากๆครับไปฟังเสียงกัน ราคาอยู่ที่ 999 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10 ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ กับข้อมูลกีตาร์ทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆ เคยเล่นกีต้าร์โปร่งตัวไหนอยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะเลือกซื้อกีต้าร์โปร่งตัวไหนอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับกีต้าร์โปร่งที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจกีต้าร์โปร่งตัวไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye เอ้า